เผยโฉม น้องสาวแท้ๆทั้งสองคนของกรีน อัษฎาพร เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงและนางแบบมากความสามารถ ที่หลายๆคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีสำหรับสาวกรีน อัษฎาพร ที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางบันเทิงมาอย่างยาวนาน และมีผลงานสร้างชื่อเสียงอย่างมากมายสำหรับสาวกรีน อัษฎาพร เป็นนางเอกสาวที่สวยและมากความสามารถ ไม่ว่าจะงานละคร งานถ่ายแบบ งานโฆษณาต่างๆ นอกจากนี้ยังเป็นนางเอกที่สวยออร่าสุดๆ ดูแลรูปร่างของตัวเองเป็นอย่างดี และพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด ทำให้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมกรีนถึงสามารถอยู่ในวงการบันเทิงได้อย่างยาวนาน ส่วนเรื่องราวความรักนั้นอย่างที่คนรู้กันดีว่า กรีนกำลังปลูกต้นรักอยู่กับพระเอกหนุ่มหล่อธันวาสุริยะจักรเรียกได้ว่าทั้งคู่นั้นดูแลเอาใจใส่กันเป็นอย่างดี เวลาที่อีกฝ่ายมีปัญหาทุกข์ใจก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างไม่หนีไปไหน แต่ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับน้องสาวของกรีน โดยปัจจุบันนั้นกรีนอยู่กับคุณแม่กนกวรรณและน้องสาวอีก2คนนั่นก็คือเก้ย อมรนัทและกอย ราวิสลา ซึ่งน้องสาวของกรีนนั้นสวยออร่าไม่แพ้พี่สาวเลยทีเดียว ซึ่งแต่ละคนก็มีสไตล์ที่แตกต่างกันออกไป อย่างกรอย น้องเล็กของที่บ้านก็มีสไตล์ที่น่ารักสดใส แถมยังเพิ่งเรียนจบไม่กี่เดือน ส่วนทางด้านของลูกคนรองอย่างเกย นั้นต้องบอกเลยว่ามีสไตล์ที่โดดเด่นมากๆ โดยเฉพาะเรื่องของการแต่งตัวแหวกแนวสุดๆ สไตล์เป็นของตัวเองอย่างชัดเจนเลยล่ะค่ะ